สวัสดีค่ะ ซุมสาวสุภุสุคนนะคะ อันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ รายการกินโชว์ของไก่แก่แม่ปลาช่อนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่ผู้สาวนะคะ อันนี้เป็นรายการคนแก่แม่ปลาช่อนนะคะ <laughs> วันนี้นะคะเราจะมากินอะไรกันคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมากินหมูสามชั้นค่ะเพื่อนๆ โอ้โห นี่นะคะ เมนูที่ห้ามลอกเลียนแบบนะคะ กินได้เฉพาะคนอ้วนนะคะ คนหุ่นดีงามๆห้ามลอกเลียนแบบค่ะ <laughs> ตลก <laughs> โอ้ยจะกินก็กินเถอะค่ะอีนางหนูเดี๋ยวอวดจังสันอวดจังซีอวดจังสันอวดจังซีผัวรวยเว้ยใครกับผัวรวยทุกคนนั่นแหละ เขาผัวรวยกันทุกคนนั่นแหละเขารวยกว่านี้เขายังไม่คุยนะคะ บางคุยบางคนคุยเวอร์โอเวอร์วังค่ะ คุยคุยเวอร์วังอลังการค่ะ โอเค อันนี้เขาเขาไม่คุยนะคะ โอเค ใครเขามีผัวฝรั่งเขาไม่คุย อันนี้ อันนี้ก็ผู้สาวเฒ่าฝรั่งขี้นกนะคะ โอเค Repeat story all the time กลัวคนเขาไม่รู้ค่ะเพื่อนๆ มีน้อยก็อยากอวดอยากเบิ้งอยากโซนะคะ พูดเล่นๆเว้าซื่อๆค่ะ เรามากินกันเถอะค่ะเพื่อนๆ อย่าไปคิดมากเลยนะคะ ถึงโควิดจะเป็นยังไงก็ช่างมันเถอะค่ะ โอเค Don't care about COVID โอเค Let's eat everyone. ข้าวแข็งมากค่ะเพื่อนๆถ่ายแต่มองเดียวนี่แหละค่ะ ที่จับไปถ่ายข้างนอก นอกห้องนะคะ ห้องอื่นๆจะมีเกรียนอยู่ โอเคนะคะ <laughs> อย่าให้เอ่ยว่าเขานะคะ การที่บางคนไม่มีแม่ผัวเป็นลาภอันประเสริฐค่ะเพื่อนๆ โอเค มันสุกไหมคะเนี่ย รีบทอดรีบแบบว่ากระโดดทอดค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะอาละวาดทั้งวันค่ะ ว่าเดี๋ยวความเดิมค่ะซื่อๆค่ะอวดจังสีทั้งสันอ่ะไม่ใหญ่เราถึงไม่ใหญ่อวดจังสีจังสันอวดจังสีจังหันเขากินมือนะคะทอดน้ำปลาอย่างเดียวค่ะไม่ใส่อย่างอื่น ถ้าพูดเรื่องที่ทางบ้านช่องนะคะถ้าแบบว่าพูดหลายครั้งก็ต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะว่า มันก็มีหลายเหตุการณ์นะคะ มันมีหลายอย่างหลายแนวค่ะเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครไปทำ ถ้าใครไม่พอใจนะคะก็ต้อง คือว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวเนาะต้องมองเป็นแบบนั้นนะคะ ไม่น้อยก็อยากอวดเนาะ อือคงจะเป็นหมูแก่ค่ะเพื่อนๆเหนียวมากเว้ยฉันจะกินปกติกินได้ ถามเรื่องรายได้นะคะเพื่อนๆขอเปลี่ยนนะคะ จะบอกว่ารายได้ที่ ทำ YouTube นะคะจะไม่ได้รายได้ค่ะเพื่อนๆ แต่ก็ได้คนมาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใครมาดูก็ขอบคุณนะคะ ใครชอบก็ขอบคุณใครไม่ชอบก็เป็นเรื่องของเขาค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าก็ทำใครทำมันเนาะ หากินหาใครหากินใครหากินมันเนาะใครจะทำก็เป็นเรื่องของเขานะคะ เราเป็นผู้มีการศึกษาเราไม่นั่งด่าคนอื่น ว่ามาทำ YouTube อันนั้นอันนี้ ตอนนี้กันไหนเชิญทำเลยค่ะเพื่อนๆใครชอบใครยังไงเชิญทำเลยค่ะเพื่อน สมัครเลยทำรายได้เชิญทำเลยค่ะโอเค ถ้ามานั่งต้องว่าคนอื่นเขาเอออย่างเงี้ย จะไม่ใช่คนแบบนั้นนะคะ คุณ หากินหาใคร เขาเรียกอะไร หากินหาใครหากินใครหากินมันเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะก็จะบอกว่า เออ แนะนำตัวนะคะ ฉันชื่อออนอยู่ประเทศอังกฤษนะคะ เอาคว้าค่ะเหมือนผัวฝรั่ง <laughs> ก็เหมือนเพื่อนๆทุกคนเนี่ยค่ะ คนจะว่าอ้าว ผู้ให้ทั้งสี่ก็ได้เนาะผัวฝรั่งว่ะ ว่าได้เซ็กซี่คือ คือบางคนนั่นดูวะ หุ่นผอมเพรียว คือบางคนนั่นดูวะ เมื่อก่อนก็หุ่นผอมเพรียวแหละค่ะเพื่อนๆน้ำหนักแค่สี่สิบหกเองนะคะ อันนี้มีลูกเวลามันบานแล้วมันเป็นอย่างนี้ค่ะโอเค มันลดยากมันไม่ได้ลดยากหรอก ผัวก็ซื้อผัวเลี้ยงดีว่างั้นเถอะผัวซื้อมาให้กินทุกวันนะคะเพื่อนๆไม่อดไม่อยาก ข้าวของ นะคะ ก็เลยเห็นหุ่นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะเพื่อนๆ เข้าใจว่าคนมองเราว่าแก่ค่ะแต่ว่า แต่ผัวก็ชอบแบบนี้ค่ะจะทำไงคะเนี่ย ต้องขอโทษใครไหมคะเนี่ยงงมากค่ะ เขาก็ชอบคนละสไตล์เนาะผัวฝรั่งนะ ฝรั่งก็คือคนไทยอ่ะ ชอบสไตล์ใครสไตล์มันไหมอ่ะ ไม่ได้ชอบคือกัน ฉันถ่ายถูกไหมคะเนี่ย ก็ถ่ายไม่ถูก น้ำหนึ่งสอง อืม น้ำส้มค่ะเพื่อนๆมีเค้กด้วยค่ะ เค้กผัวซื้อให้เมื่อเช้านี้ค่ะแล้วก็ น้ำ น้ำนี่ค่ะ น้ำแอปเปิ้ลเอ้ยน้ำเอ่อสับปะรดแต่ยังไม่ได้กินนะคะเพื่อนๆ ผัวกินนี้ก่อน ก็ยังว่าแหละค่ะเพื่อนๆ เคยทำคลิปทำเลยค่ะมั่นใจทำไปเลยเพื่อนๆไม่ต้องไป ฟังเสียงนกเสียงกานะคะว่า พูดแล้วพูดเอ๊ะ แกงสี่แกงสั่น ทำเลยค่ะสมัยเขาไม่ใครใครกันหรอกค่ะเพื่อนๆ ใครอยากทำก็ทำเลยค่ะ อันนี้ที่พูดนี่คือจะเป็น กำลังจะวางแผนที่แบบว่า จะซื้อแนวใหม่มองใหม่ว่างั้นเถอะ โทษนะคะทำให้ใครหมั่นใจอะค่ะ ไม่ได้ตั้งใจค่ะแค่ เล่าสู่กันฟังนะคะ ว่าเป็นจังซี่จังซัน ไม่อยาก ผัวไม่ได้รวยค่ะไม่ได้มีงานทำก็ต้องแบบ ดิ้นรนไปค่ะ โอเค เก็บได้ตอนไหนก็ไปซื้อตอนนั้นอะค่ะเพื่อนๆนะคะ ไม่อยากเป็นหนี้ขี้ข้าใครนะ แค่นี้ก็ทาสพอแล้วค่ะ <laughs> น้องทาสแม่สานะคะเพื่อนๆ ต้องบอกว่าถ้าใครจะเอาผัวฝรั่งนะคะ กรุณาถามก่อนว่าพ่อแม่ตายหรือยังคะ เดี๋ยวถ้าไม่ ก็ต้องอยู่โง่ๆแบบเฟกๆไปว่า เอ่อพ่อแม่ฝรั่งทำอะไรกับเราก็ต้องอยู่เฟกๆไปค่ะ ทำตัวเป็นโง่ๆเป็นเฟกๆไปค่ะก็ จะไม่มีปัญหานะคะ ถ้าพ่อแม่ผัวฝรั่งตายจะดีมากค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องวุ่นวายใครนะคะ ต้อง ต้องสืบก่อนนะคะต้องดูก่อนนะคะว่า จะเป็นยังไงอะคะ อ๋อบอกเรื่องลูกชายค่ะ ลูกชายยังอยู่ดีนะคะ แต่ว่าบอกบางคนว่าลูก ลูกไม่อยู่เพราะว่า รำคาญค่ะเขาไม่ชอบเด็กเราก็เลย พูดไปอย่างนั้นโอเค <laughs> ทำงานได้เหรอพูดมาก เราไม่ได้พูดหรอกผัวเป็นคนพูด แต่ว่าไม่ได้มีอะไรนะคะลูกลูกยังอยู่ยังมีชีวิตอยู่นะคะแต่ว่า จะมีพวกประสาทหลอนบางคนนะคะไป ไปมโนให้ลูกว่าลูกไม่อยู่นะคะลูกอยู่ค่ะ ยังมีชีวิตอยู่ค่ะอันนี้ กว่าจะเชื่อ เชื่อทางก็ เราดูนะคะว่าจะได้เท่าไหร่นะคะ เงินเก็บ อืมอร่อยมากคุณผู้ชม อืมอันจะใหญ่นึงแต่เราถูกไม่ถูกนะคะ มันเป็นลายขวางนะ อันนี้นะคะ กล้องหน้าโนเกียค่ะโอเคเพื่อน ไอ้ที่ดำๆที่เห็นนั่นคือ กล้องหน้าของซัมซุงนะคะ เฮ้ยทำไมโมโตค่ะไม่ใช่ ของโมโตค่ะ มันก็เลยจะไม่ใช้อะค่ะ มันอร่อยเกินจนที่จะแบบเหลือไว้ให้ผัวแล้วค่ะ แล้วให้ผัวไปอบใส่แล้วกันค่ะ นางกินยากค่ะ ผัวเป็นผู้ชายเนี่ยไม่ใช่ตุ๊ดหรอกค่ะแต่ว่า ชอบเรียกผัวแบบนั้น อืม ตายแล้วฉันปวดปลั๊กจังคะเนี่ยจริงๆนะเพื่อนๆ ปลั๊กก่อน อืมปวดแล้ว ซักผ้าฝนตกเลยค่ะเพื่อนๆ ตายแล้วค่ะเนี่ยอะไรเนี่ยคะเหมือนสวรรค์แกล้งค่ะ